คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวย789นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันที่เลขดับนะครับเป็นดับล่าง ก็จะมี10ล่างกับหน่วยล่างนะครับให้2หลักนะครับหลักละ2สูตร มาดูดับหลัก10ล่างกันก่อนนะครับก็เป็นสูตรเก่าทั้ง2สูตรนะครับงวดก่อนก็เข้ามาทั้ง2สูตรนะครับสำหรับ เลขดับหลัก10ล่าง สูตรแรกนะครับที่นำมาแบ่งปันก็คือหลักร้อยบวก10บน บวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวก4ใช้4หลักบวกกันนะครับตามด้วยเลขคงที่อีก1ตัว สูตรที่2นะครับก็ใช้4หลักเหมือนกันนะครับหลักร้อยบวก10บน บวก10บนบวก10บนบวก4ก็จะได้สูตรละ1เลขนะครับรวมกันแล้วก็จะได้เป็น2เลขดับนะครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับ หาวันที่2พฤษภาคม2568ใช้วันที่16เมษายนนะครับเป็นตัวตั้ง วันที่1นะครับ266 227เลขท้าย2ตัว85 2บวก2บวก5บวก5 5บวก5ได้10นะครับ2บวก2ได้4 4บวก10เป็น14ก็ใช้เลข4นะครับไปบวกเลขคงที่ อ๋อไม่นะครับใช้ทั้ง14เลยนะครับเดี๋ยวเขาไปตัดทีหลังนะครับ14นะครับบวกกับเลขคงที่ก็คือบวก4นะครับรวมกันก็จะได้เป็น18เลขดับนะครับเราจะใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับก็จะเป็นเลข8นะครับที่เป็นเลขดับ สูตรที่1นะครับได้เลข8ต่อไปเป็นสูตรที่2 2บวก2บวก2บวก2ก็เลข2เยอะหน่อยนะครับตัวแรกเป็นหลักร้อยนะครับอีก3ตัวเป็น10บน2บวก2ได้4 4บวก2ได้6 6บวก2ได้8 8ไปบวกเลขคงที่นะครับ ก็บวก4เหมือนกันนะครับ8บวก4คงที่ได้12เลขดับก็จะใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับก็จะเป็นเลข2นะครับ ไปดูผลกันนะครับวันที่2พฤษภาคม วันที่1นะครับ2 1 3 3 8 8เลขท้าย2ตัว06 10ล่างออกเลข6ออกเลข0นะครับไม่ใช่เลข6ตัวที่เน้นให้นะครับขออภัยด้วยนะครับ เลข0นะครับ10ล่างให้เลข8กับเลข2ไม่มานะครับถูกต้องนะครับเลขดับ2สูตรนี้นะครับหาของวันที่16พฤษภาคมกันต่อ ใช้วันที่2พฤษภาคมนะครับเป็นตัวตั้ง วันที่1นะครับ2 1 3 3 8 8เลขท้าย2ตัว06 3บวก8บวก6บวก6 6บวก6ได้12นะครับ12บวก8เป็น20 20บวก3ได้23นำ23ไปบวกกับเลขคงที่สูตรแรกบวก4นะครับ23บวก4คงที่ได้27ก็ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับเลขดับก็จะเป็นเลข7นะครับ ต่อไปสูตรที่2 3บวก8บวก8บวก8 8บวก8ได้16นะครับ16บวก8 24 24บวก3ได้27 27ไปบวกเลขคงที่บวก4นะครับ27บวก4คงที่ได้31เลขดับก็จะเป็นหลักหน่วยนะครับก็คือเลข1 7กับ1นะครับงวดนี้ไปดูผลกันนะครับ16พฤษภาคม รางวัลที่1นะครับ2 5 1 3 0 9เลขท้าย2ตัว87ออกเลข8นะครับ10ล่าง ให้เลข7กับเลข1ไม่มานะครับไม่เข้านะครับเลขดับถูกต้องนะครับ จาก2สูตรนี้นะครับก็หาของวันที่1มิถุนายนกันต่อนะครับ ใช้วันที่16พฤษภาคมเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1 2 5 1 3 0 9เลขท้าย2ตัว8 7 3บวก0บวก7บวก7 7บวก7ได้14นะครับ14บวก3ได้17 17บวก4คงที่ ได้21เลขดับตัวแรกนะครับก็จะเป็นเลข1นะครับ ต่อไปสูตรที่2 3บวก0บวก0บวก0ก็ได้3นะครับไปบวกกับเลขคงที่บวก4 3บวก4ได้7นะครับ เลขดับตัวที่2ก็จะเป็นเลข7นะครับสูตรแรกได้1สูตรที่2ได้7 1มิถุนายนนะครับ สรุปนะครับดับหลัก10ล่าง งวดประจำวันที่1มิถุนายน2568 2สูตรด้วยกันนะครับก็จะได้2เลขนะครับเป็นเลข1กับเลข7ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับดับหลัก10ล่าง ต่อกันที่ดับหน่วยล่างนะครับมีให้2สูตรเช่นกันนะครับสำหรับหน่วยล่าง สูตรแรกนะครับหลักร้อยบวกหลักร้อยบวก10บนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวก3 5หลักบวกกันนะครับเลขคงที่อีก1ตัว ก็จะได้1เลขนะเป็นเลขดับ สูตรที่2ก็5หลักนะครับ10บนบวก10บนบวก10บนบวกหน่วยบนบวก10ล่างบวก4ก็เป็นสูตรเก่าทั้ง2สูตรนะครับก็เข้ามาด้วยกันทั้ง2สูตรนะครับสำหรับหน่วยล่างนะครับงวดก่อน มาดูตัวอย่างกันนะครับ หาวันที่2พฤษภาคมนะครับใช้วันที่16เมษายนเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1นะครับ2 6 6 2 2 7เลขท้าย2ตัว8 5 2บวก2บวก2บวก7บวก5 2บวก2ได้4 4บวก2ได้6 6บวก7เป็น13 13บวก5ได้18 18ไปบวกกับเลขคงที่สูตรแรกบวก3นะครับ18บวก3คงที่ได้21เลขดับก็จะเป็นหลักหน่วยนะครับก็คือเลข1 ต่อไปสูตรที่2นะครับ2บวก2บวก2บวก7บวก8 2บวก2ได้4 4บวก2ได้6 6บวก7เป็น13 13บวก8ได้21นะครับ21บวกกับเลขคงที่ เป็นเลข4นะครับ21บวก4คงที่ได้25เลขดับก็จะเป็นเลข5นะครับหลักหน่วย สูตรที่1ได้เลข1นะครับสูตรที่2ได้เลข5ไปดูผลกันนะครับ2พฤษภาคม เอาที่1นะครับ2 1 3 3 8 8เลขท้าย2ตัว06เราอยู่กันที่หน่วยล่างนะครับก็ออกเลข6นะครับให้เลข1กับเลข5ไม่มานะครับเข้าทั้ง2สูตร ตัวอย่างต่อไปนะครับหาวันที่16พฤษภาคมนะครับรวดที่ผ่านมา ใช้วันที่2พฤษภาคมเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1 2 1 3 3 8 8เลขท้าย2ตัว0 6 3บวก3บวก8บวก8บวก6 3บวก3ได้6นะครับ6บวก6เป็น12 12บวก8ได้20 20บวก8เป็น28 28บวก3คงที่ได้31เลขดับก็จะเป็นหลักหน่วยนะครับได้เลข1ต่อที่สูตรที่2นะครับ8บวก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 0เลข8เยอะหน่อยนะครับ3ตัวแรก เป็น10บน เลข8ตัวต่อมาเป็นหน่วยบนนะครับ8บวก8ได้16 16บวก16ได้32 32ไปบวกเลขคงที่นะบวก4 32บวก4คงที่ได้36เลขดับก็เลข6นะครับ สูตรแรกนะครับได้1สูตรที่2ได้6ไปดูผลกันนะครับ16พฤษภาคม รางวัลที่1นะครับ2 5 1 3 0 9เลขท้าย2ตัว8 7หน่วยล่างนะครับเลข7นะครับให้เลข1กับเลข6ไม่มานะครับเข้าทั้ง2สูตร ออกมาหากันต่อนะครับ2สูตรนี้นะครับใช้วันที่1มิถุนายนกันต่อ ใช้ผลวันที่16พฤษภาคมนะครับเป็นตัวตั้ง วันที่1 2 5 1 3 0 9เลขท้าย2ตัว8 7 3บวก3บวก0บวก9บวก7 3บวก3ได้6นะครับ6บวก9ได้15 15บวก7 22 22บวก3คงที่25เลขดับก็จะเป็นเลข5นะครับหลักหน่วย ต่อไปสูตรที่2 0บวก0บวก0บวก9บวก8 9บวก8นะครับได้17 17บวกเลขคงที่17บวก4คงที่ได้21ก็จะเป็นเลข1นะครับหลักหน่วยนะครับเลขดับ สูตรที่1ได้เลข5นะครับสูตรที่2ได้เลข1ครบแล้วนะครับ สรุปนะครับดับหน่วยล่าง งวดประจำวันที่1มิถุนายน2568เลข5กับเลข1นะครับ ทั้ง4สูตรนะครับทั้ง10ล่างและหน่วยล่างนะครับก็เป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อน ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับใครชอบเลขดับนะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด อยากได้สูตรไหนก็คอมเมนต์กันไว้นะครับเดี๋ยวทยอยทำให้เรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ